สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลแล้วเริ่มต้นกันที่เนวิลช็อกไม่เชื่อสายตาหงแดงทะยานขึ้นแท่นเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก ผ่านไป สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับต้องยอมรับว่าแม้แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลที่คลั่งไคล้ที่สุดก็คงคาดไม่ถึงกับการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ของลิเวอร์พูล อาร์เนอ สล็อตนะครับสร้างสถิติการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ที่ดีที่สุดในบรรดาผู้จัดการทีมทุกคนในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกด้วยการชนะ สิบห้า เกมจาก สิบเจ็ด เกม แพ้เพียงแค่เกมเดียวให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนที่แล้ว กุนซือชาวดัตช์ได้ประทับปรัชญาของเขาเอาไว้ที่สโมสร และการทำงานอย่างหนักในสนามซ้อมก็เริ่มเห็นผล โดยมีผู้เล่นหลายคนที่พัฒนาขึ้นอย่างมากภายใต้การดูแลของเขาแน่นอนว่าความคาดหวังในหมู่สาวก The Kop เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในอันดับต้นๆของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดแกรี่ เนวิลอดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลโดยเขายอมรับว่าเขาตกใจกับโอกาสที่หงแดงจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนซิตี้ทีมอันดับที่สองอยู่ ห้า คะแนนและนำหน้าอาร์เซนอล เก้า คะแนนพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมหลังจากผ่านไป สิบเอ็ด เกม ในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นล่าสุดหงแดงก็เอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ขณะที่แมนซิตี้แพ้ไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่ง และอาร์เซนอลเสมอกับเชลซีไป หนึ่งหนึ่ง ท่ามกลางช่วงพักเบรกทีมชาติ ออปต้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ได้ออกมาประเมินโอกาสของลิเวอร์พูลเอาไว้สูงถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งแสดงเห็นว่าพวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีเพียงใด กาลีเนวิลตกใจกับความน่าจะเป็นที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เนวิลไม่ใช่บุคคลที่ได้รับความนิยมในแอนฟิลด์ และมักจะตั้งคำถามถึงศักยภาพของลิเวอร์พูลอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการจากไปของเจอร์เก้นคล็อป หลังจากที่ณตอนแรกคาดการณ์ว่าหงแดงจะจบอันดับนอกพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ เนวิลยอมรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าลิเวอร์พูลจะจบในสี่อันดับแรก แม้ว่าเขาจะยังไม่เชื่อมั่นในโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ตาม แต่ล่าสุดตำนานของแมนยูถึงกับออกอาการช็อกเมื่อเห็นตัวเลขความน่าจะเป็นที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยออปต้าประเมินว่าแมนซิตี้มีโอกาส ส มสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะทำได้และอาร์เซนอลมีโอกาสแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ผมหยุดชะงักเพราะผมเล่นอินสตาแกรมอยู่และผมก็เห็นสกายสปอร์ตโพสต์เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นของแชมป์ในวิวเก่าในรายการ Stick to Football จริงๆแล้วมันก็ทำให้ผมตกใจผมรู้สึกทึ่งลิเวอร์พูล หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะคว้าแชมป์มากที่สุดซิตี้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอาร์เซนอล สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง อาร์เซนอลอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ และลิเวอร์พูลอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแค่รู้สึกว่าความน่าจะเป็นนั้นไม่ถูกต้องในเวลานี้ผมรู้ว่ามันแตกต่างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่นั่นเป็นเพราะเป๊ปและเรากำลังไม่ได้พูดถึงฤดูกาลของเป๊ปที่นี่ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราคงจะบอกว่าใจเย็นๆทุกคนทุกคนกำลังตัดอาร์เซนอลทิ้งบอกว่าพวกเขามีเกมที่ต้องชนะและซิตี้ออกจากเกมไปแล้วผมแค่คิดว่าว้าวจากนั้นผมก็เห็นสถิติอีกอย่างมีเพียง ห้า ทีมเท่านั้นที่เคยนำหน้ามากขนาดนี้ในช่วงนี้ของฤดูกาลและพวกเขาทั้งหมดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้บทสรุปการที่ Opta Supercomputer ประเมินโอกาสลิเวอร์พูลเอาไว้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนเห็นถึงฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของหงส์แดงลิเวอร์พูลแม้แต่แกรี่ เนวิลเองก็ยังยอมรับรู้สึกตกใจอย่างไรก็ตามเส้นทางยังอีกยาวไกลและยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนี้เอาไว้ได้จนจบฤดูกาลหรือไม่ มาดริดโชว์ผลประกอบการสุดอลังการลิเวอร์พูลมีหนาวหนาวร้อนร้อนอนาคตเทนต์กับหงแดงสั่นคลอน เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอาจเหลือเวลาไม่ถึงสองเดือนในการตัดสินใจอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูเรื่องการย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว สถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกลายเป็นประเด็นร้อน ในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนื่องจากสัญญาของเขากับสโมสรจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งนั่นหมายความว่าสโมสรต่างประเทศสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับเขาได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป สัญญาณอันตรายจากราชันชุดขาว แม้จะมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปให้ความสนใจในตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมงและไบเยิร์นมิวนิกแต่ดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะเป็นตัวเต็งในการคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ราชันชุดขาวนะครับขึ้นชื่อลือชาเรื่องการดึงนักเตะระดับโลกมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ยกตัวอย่างเช่นอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ดาวิด อาลาบา และคิเลียน เอ็มบัปเป้ และรายล่าสุดก็มีรายงานมาว่าอัลฟอนโซ เดวีของไบเยิร์นมิวนิกอาจเป็นรายต่อไป เรอัลมาดริดเป็นสโมสรในฝันของนักเตะหลายคน และที่สำคัญพวกเขามีเงินทุนมหาศาล สามารถเสนอเงื่อนไขที่ยากจะปฏิเสธได้ฉะนั้นคือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องระวัง ผลประกอบการของมาดริดสะท้อนช่องว่างทางการเงิน มีการเปรียบเทียบผลประกอบการทางด้านการเงินของทั้งสองสโมสร จะเห็นได้ชัดเจนว่าเรอัลมาดริดมีศักยภาพเหนือกว่าลิเวอร์พูลอยู่มาก ในปีงบประมาณล่าสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม รายได้รวมของลิเวอร์พูลอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านปอนด์ ขณะที่เรอัลมาดริดทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ เป็นสโมสรแรกในโลกที่ทำได้ แต่ที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือจำนวนเงินที่เรอัลมาดริดใช้จ่ายไปกับค่าเหนื่อยนักเตะ โดยรวมโบนัสแล้วสูงถึง สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านปอนด์ มากกว่าค่าเหนื่อยที่เคยบันทึกเอาไว้ในพรีเมียร์ลีกเสียอีก ช่องว่าง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ระหว่างค่าเหนื่อยของทั้งสองสโมสรแสดงให้เห็นว่าหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถแข่งในเรื่องของค่าเหนื่อยได้เลย เอฟ เอส จี จะยอมทุ่มเงินหรือไม่ เฟเวสปอร์ตกรุ๊ปหรือว่า เอฟ เอส จี กลุ่มเจ้าของทีมลิเวอร์พูลขึ้นชื่อลือชาเรื่องความรอบคอบในการใช้จ่ายเงิน พวกเขาจะพิจารณาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะโดยคำนึงถึงคุณค่ามากกว่าความรู้สึก แม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีผลกำไรและมีช่องว่างในการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะ แต่ เอฟ เอส จี ก็ยังคงยึดมั่นในแนวทางการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง หากพวกเขาไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้ นั่นอาจเป็นเพราะพวกเขาไม่เห็นว่าข้อเสนอของนักเตะคุ้มค่ามากพอ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีเงินจ่าย อนาคตของเทรนต์ยังคงเป็นปริศนา ในขณะนี้ อนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกับลิเวอร์พูลยังคงไม่มีความแน่นอน แฟนบอลหงส์แดงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า เอฟ เอส จี จะยอมทุ่มเงินเพื่อรั้งตัวแบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไป หรือจะปล่อยให้เขาหลุดมือไปแบบฟรีๆนะฮะ สื่อสเปนช่วยโหมเทรนต์ซบราชันฟรีจบซีซั่นนี้ สื่อในสเปนต่างรายงานมาว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกองหลังลิเวอร์พูลจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยขณะนี้เขายังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเลย และสามารถตกลงล่วงหน้ากับทีมนอกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป แกนาดาชานะครับและเลโลโบสื่อในประเทศสเปนรายงานมาว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้แจ้งกับลิเวอร์พูลว่าไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ และจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในฐานะฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ของช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่ออนาคตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคือโมซาลาห์กับเวอร์จิล ฟานไดค์สองแกนหลักของทีมกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ขณะที่เดวิดลินนักข่าวของดิดอิทแอนฟิลด์รายงานในทิศทางตรงกันข้ามว่าแบ็คขวาในวัย ยี่สิบหก ปียังไม่ได้ตัดสินใจเด็ดขาดในการย้ายไปร่วมทัพราชาชุดขาวเนื่องจากเขาเชื่อว่านักเตะมีการเจรจาฉบับใหม่กับต้นสังกัดไปแล้ว ข่าวจากฝั่งสเปนก็เสี่ยมนะฮะนี่แหละครับ เสี่ยมให้ ทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับดูได้เปรียบนะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะประโคมข่าวให้ ทางฝั่งลิเวอร์พูลของเราสับสนนะฮะแล้วก็แฟนบอลสับสนนะครับ รายงานจากแกนานาแชะและเลโรโบนะครับ ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อถือนั่นเองส่วนเดวิดลินครับออกมาบอกว่านักเตะกำลังเจรจาตัดสินใจฉบับใหม่นะครับ ก็ลุ้นหนักกันต่อไปสำหรับแฟนบอลหงส์แดง มาร์ตินเนลลี่ยกโกนาเต้ปากกันหลังหงแดงติดโผคู่แข่งที่หินที่สุด กาเบรียลมาร์ตินเนลลี่ปีกตัวจี๊ดของอาร์เซนอลผ่านประสบการณ์ดวลกับกองหลังระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นลูเบนดิอาร์ตเวอร์จิลฟานไดค์และติโกอาคันตาลาแต่ใครคือคนที่ทำให้เขารู้สึก หนักใจมากที่สุด มาร์ตินเนลลี่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วจัดจ้านมักใช้สปีดต้นอันรวดเร็วกระชากลากเลื้อยผ่านกองหลังคู่ต่อสู้อย่างไรก็ตามในการให้สัมภาษณ์กับแมนอินส์บาซิเล่ล่าสุดมาร์ตินเนลลี่ได้เปิดเผยชื่อสองกองหลังที่ทำให้เขารู้สึกเอาชนะได้ยากที่สุดในพรีเมียร์ลีกใครคือกองหลังที่เมื่อคุณได้บอลและเผชิญหน้ากับพวกเขาในพรีเมียร์ลีก คุณจะรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าฉันจะเอาชนะผู้ชายคนนี้ไม่ได้มาร์ตินเนลลี่ถูกถาม คำตอบของมาร์ตินเนลลี่คือใช่ต้องเป็นคายวอลเกอร์และโกนาเต้จากลิเวอร์พูลพวกเขาทั้งคู่เอาชนะได้ยากมาก ทำไมโกนาเต้ถึงติดโผ มาร์ตินเนลลี่อธิบายว่าสิ่งที่ทำให้โกนาเต้เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือความเร็วของเขาโดยสถิติความเร็วสูงสุดของโกนาเต้แสดงเห็นว่าเขาสามารถวิ่งไล่กรวดมาร์ตินเนลลี่ได้อย่างสูสีในขณะที่คลายวอลเกอร์ซึ่งขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเร็วกลับไม่ได้เร็วเท่าเมื่อก่อน น่าสนใจว่าแม้มาร์ตินเนลลี่จะยอมรับว่าโกนาเต้เป็นกองหลังที่รับมือได้ยากแต่สถิติส่วนตัวเขากับลิเวอร์พูลกลับไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่คิด มาร์ตินเนลลี่มีส่วนร่วมกับประตูยิงและแอสซิสต์กับลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรอื่นๆซึ่งอาจเป็นเพราะแทคติกการเล่นของอาร์เซนอลที่เน้นการเข้าทำมาจากหลายๆจุด การขับเคี่ยวของสองทีมหัวตารางปัจจุบันอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลกำลังเก็บเกี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างดุเดือดทั้งมาร์ตินเนลลี่และโกนาเต้ต่างก็เป็นกำลังสำคัญของทีม และฟอร์มการเล่นของทั้งคู่จะมีผลต่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน การที่มาร์ตินเนลลี่ออกมายกย่องโกนาเต้ยิ่งตอกย้ำถึงคุณภาพของปราการหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้และเพิ่มความน่าสนใจให้กับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ